ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພົບກັບຊ່ອງສາວຢູບ້ານນາ channel ຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ສາວຢູພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງການເອົາປາຄຸ້ມອີກຄັ້ງເນາະ ທີ່ບ້ານນາເກາະ ສາຍນ້ຳຫ້ວຍຂອງເຮົາ. ມາເบิ่ງເດີ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຈັ່ງໃດຈັ່ງຈະເອົາປາຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະ ເອົາແຫຂຶ້ນມາເນາະ. ໃບໄມ້ຢາກຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ປາ <coughs> ທາງລຸ່ມກໍກຳລັງຄວງແຫ. ເອະ ເຈັບຕືບເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຢຽບນ້ຳ ເລິກເດ້ ເຂົາເຈົ້າອັນດຳເລີຍ.
ຊື່ແລ້ວ ໃສ່ບໍ່ຊື່ ເວະບໍ່ຊື່ ນັ້ນງັດຂຸດຢູ່ຊ້ຳ ຂຸດນະ ເອົາຂຸດແລ້ວຈະບໍ່ໄດ້ຫັກ ຂຸດເອົາແລ້ວ ຖິ້ມເລີຍຊະ ນີ້ ດຽວຫັກແລ້ວກໍຂຸດ ມັນຫັກຊ່ຳນີ້ກໍຂຸດເອົາ. ຖິ້ມເລີຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້.
ບັນຍາກາດທາງເທິງ. <laughs> ໂອ້ຍ ລູກອອກມາ ດຽວນີ້ອອກມາ ອັນນັ້ນນະ ຕຸ້ຍໆນະ ອອກມາ ຫາກິນປາ ມາດຽວນີ້ ລູກໃຜໂຕຫາ ມາ ມາ ມານຳເຜີຍ ໄປເມືອນຳດຽວຫາຊະ ມານີ້ ມານີ້ ມາ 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 ມາທຸຍ ທຸຍ ທຸຍ ມາລຸຍ ທຸຍ ທຸຍ ມາຫຍັງລຸງປ້າລຸງດຸງ ໂອ້ຍ ຄົນພີ່ຊ່າງເປັນຕາຊ່າງແທ້ໆ ໂອ້ຍເນາະ ຂີ້ຄຸຍແທ້ເນາະ ຕຸ້ຍແທ້ໆໄດ໋ ອຸ້ຍລຸຍຢູ່ເລາະຢູ່ເດ ສາຍນ້ຳກໍງາມຫຼາຍ.
ป่าเฮาคือบ่มีอันนั้นละเงียบเหงาแล้วบัดนี้ป่านี่ก็เนาะ เป็นจังไรเนาะ คือเงียบเหงาจังเลย เป็นจังไรเนาะคือเงียบเหงาแท้ๆ
เอาไรเวลา
ผู้ซ่อนกระดุ้งก็เห็นป่าอยู่บ่ป่าน้อยป่าใหญ่ จ้าว่ามันมีหูมีถ้ำ น้ำก็เริ่มขุ่นเคี้ยวแล้ว กำลังควงแหท่านผู้ชม เรากำลังควงแห มาเบิ่งใกล้ๆรอบนี้นะ
เอา
เขาเว้าภาษาบ้านเขาสาวยูบ่ได้เข้าใจได้เฮามานำเขาเจ้าท่านผู้ชม บ่เข้าใจเฮาเว้าพังเขาเว้าเลยย่า
เอ๊ะแล้วจะดึงจะไม่ตัวเดียว เปิงอยู่แล้วเนี่ย
เขาเจ้าก็หนาวตื้อเลยเพราะว่าได้ลงน้ำตลอด มันก็บ่กว้างปานใดเนาะ <coughs> บัดมาเบิ่งไกลๆแล้วก็ ปลานี่บ่หลายซ้ำหุ้มเก่าที่สาวยูไปนั่น นำข่าวตอนนั้นเนาะ มาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม
วางเพชร อะไรเด้อที่ เรือถ่ายคลิปแล้วมุกมันคือกลาเลย มุดบาไปช่องอยู่ครับ
เลือกปลาแล้วบัดนี้ <coughs>
แล้วชีวิตดูมีนก
ปลากดก็มีปลาเสื่อมก็มีได้ <coughs> ปลากดน้อยบ่ทันใหญ่
อีกหก ยังหลายอยู่นะปลานะเอาบ่ได้มัน
ผมได้
มันลึกเด้
มันหิน
มันหินเนี่ยมันเข้าไปลืบหินพุ่นละ เขาไม้น่ะก็บ่อนควงแหน่ะก็บ่อนมันน่ะควงบ่ได้บ่น่ะ พากันคัดแยกปลาแล้วตอนนี้ ปลาน้อยปลาใหญ่ปนกันไป
อารมณ์ไม่ตาย ลูกแตงมันหมัดอยู่
มาเนาะตำกระเพง
อืม
โอ้ยเด้อ โอ้ยไอ้เหี้ย
แหงหลายนะ
มีแต่ปลาสะแงงส่วนหลายเนาะ
โอ้ยริมมาริดตัด แดงมันจื้อครับ
กระปูหอยตัวนี้
แดงอีก
กระปูข่าย
เฮดังเดียว
มีแต่ปลาตัวใหญ่ตัวนี้
มึงบางยัง
อันนั้นตัวน้อย
เมื่อยังตะกอยเมื่อยังตะกอย
บรรยากาศทางทึ่งก็ส่วนหลายก็พากันนั่งบึ้งเนาะ
เปรี้ยวเกีย
ส่วนหลายก็พากันนั่งบึ้งหลายกว่า นั่งให้กำลังใจหลายกว่า
อ้าวอย่างพวกแล้วเขารวย เอาอย่างเขาก็เล่นเงินแล้วพวกเขารวย
ใส่น้ำ เย็นช่ำ ผู้สอนนะได้อยู่บ่ผู้สอนนะเนาะ
ได้ดอกกุ้งจัง
อืม
ยืนรถไป เจ๋งเด้ยังดีเนาะ
เบ้มันยังแล้วลูกยาวดูเพิ่งยาว เจ้าแล้วลูกเพิ่งยาว
กำลังควงแหอีก
แล้วเจ้ายังเป็นตัวมา
เบิ่งภูเขานี่งามหลายกันน่ะ
ปลาใหญ่ยังหลายกันนะปลาใหญ่ เอาไปได้มั้ง
ของคนตะกี้เอามายกเลยนะ ยกเลยอ่ะ
น่าจะเป็นกัน
เอาเจ้มีเสียมเปลืองนะคอมเด้
แล้ว ยังมาอีก
เมียนเฮ็ดก้อย
ตัวน้อยนะพอดีนะ ปลา เอาปลาไปล้างแล้ว เอาท่านผู้ชมคลิปนี้สาวยูกะขอจบเท่านี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สาวยูเบิ่งคลิปสาวยูหลายๆเด้อ สาวยูก็อยากผ่านกดอยากมีรายได้คือคนอื่นเนาะ3 ปีแล้วยังบ่มีหยัง เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ